ยอด follow หายโอ้ไม่แปลกใจหรอกค่ะของดิฉันเคยเป็นมาแล้วห้าแสนในคืนเดียว ห้าแสนในคืนเดียว เรื่อง follow เรื่อง follow หายเนี่ย ธรรมดามากกระแสคนแบบ กระแสคนแบบไม่ชอบคนเริ่มคนเกลียด follow หายเป็นเรื่องปกติค่ะอันนี้มันเป็นมันเป็นอะไรนะเขาเรียกว่ามันเป็น มันเป็นมาตรการของโซเชียลอยู่แล้วเวลาเขาไม่ชอบเวลาเขาชอบเขาก็ติดตามเวลาเขาไม่ชอบเขาก็ unfollow เออ ดิฉันเคยโดนนะวันเดียวยอด unfollow ห้าแสน ในเพจอะ ในเพจตอนนั้นที่ดิฉันโดนดราม่า ลุกออกจากรายการอะ ยอด follow หายไปภายในวันเดียวห้าแสนช่ำๆตอนนั้น ดิฉันถูกทำให้กลายเป็นที่รังเกียจของสังคม <laughs> โหดร้ายนะโลกโซเชียลอ่ะต้องอยู่ให้เป็นนะมันโหดร้าย มันโหดร้ายตอนนั้นเราก็แค่คิดนะเราก็รู้สึกว่าเออไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าแต่ก่อนคนก็ไม่ได้ตามเราขนาดนี้พอวันหนึ่งเขาจะไม่ชอบเรามันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะทำได้แล้วเราก็ ต้อง อยู่กับความจริงว่าแต่ก่อนคนก็ไม่ได้ตามเราขนาดนี้ นี่จริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงคน unfollow ไปห้าแสนภายในวันเดียวไม่ใช่เรื่องปกตินะ ตอนนั้นอะคนเกลียดดิฉันมาก ก็อ่านก็ต้องอ่านน่ะเขาอะ เขาก็ เราก็ต้องมา คิดตามความเป็นจริงว่าแต่ก่อนคนก็ไม่ได้รู้จักเราคนก็ไม่ได้ตามเราหลายคนเขามาตามเราเพราะว่าชอบเราในบางแง่บางบางมุมในตอนหลังเขาไม่ได้รู้ตัวตนเราทั้งหมดนี่ เขาอาจจะชอบเพราะว่าในมุมหนึ่งตอนนั้นเขาชอบเราเพราะว่าเราเป็นคนตลกใช่ไหมเราเป็นพระเป็นพศเราตลกเราเฮฮา เขารู้จักเราแต่มุมนั้นเราเป็นคนพูดธรรมะพูดอะไรแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้เขาไม่ได้ติดตามเราเพราะว่าเขาจะต้องมาเห็นเราในมุมอื่นที่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เช่นมาเห็นเราในมิติที่เอาเราเริ่มแบบว่าอยากมีแฟนอยากมีคู่เราเริ่มมีโมเมนต์แบบแอลผู้ชายอะไรอย่างนี้เขาก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะรู้สึกว่าเออ อ้าวกูก็นึกว่ามึงจะเป็นคนแบบธรรมะธรรมโมอะไรอย่างนี้ไม่ไปมาแบบบ้าผู้ชายไม่อะไรอ่ะก็เป็นสิทธิ์ของเขา ที่เขาจะ unfollow ไปได้เพราะเขารู้สึกว่ามัน เราเราบุคลิกบุคลิกใหม่ของเรามันไม่ใช่บุคลิกที่เขาอยากติดตาม คุณต้องคิดแค่นี้คุณอย่าไปอะไรมากโซเชียลนั่น มันมีแค่นี้คุณอย่าไปคิดอะไรมากไอ้ความชอบความชมของคนอื่นแล้วคุณก็ต้องเตือนตัวเองเสมอว่า ไอ้ที่เขาชอบคุณน่ะเขาอาจจะชอบบางแง่บางมุมก็ได้นะแล้วคุณก็ต้องทำใจว่าเออวันหนึ่งถ้าคุณแบบเผยในแง่มุมอื่น คุณก็ต้องรับได้กับผลที่ตามมาที่เขาจะรู้สึกว่าไม่ชอบคุณหรือ unfollow คุณหรือไม่ติดตามคุณ มันก็แค่นั้นแหละ มันก็แค่นั้นแหละ เออมันก็แค่นั้นแหละ อย่าไปอย่าไปคิดเยอะ อย่าไปคิดเยอะ นะ แต่ทุกคนแหละไม่ว่าจะขนาดไหนเราไม่ได้พูดถึงแค่เรานะกามินหรือใครก็ตามเขาก็ต้องอยู่ให้ได้ แต่มันไม่มีใครหรอกที่จะถึงกับขั้นว่าคุณจะไปแบบทำร้ายเขาจนไม่มีไม่ให้เขามีที่ยืนเลยอะไรเลยมันไม่ได้หรอกให้สุดท้ายแล้วคุณจะไปประนามเขาอะไรเขาอะแต่ชีวิตเขาก็ต้องไปต่อแล้วคุณก็ต้องให้พื้นที่เขา แล้วคุณก็ต้องยอมรับให้ได้นะถ้าสมมติว่านี่ที่ฉันพูดแบบแฟร์ๆแบบคุณด่าเขาจนหนำใจกันแล้วอย่างเงี้ย คุณด่าด่าเขาจนหนำใจแล้วจนพอใจแล้วแล้วเขาก็ยอมรับผิดแล้วอะไรทุกอย่างแล้วและต่อไปเขาจะแบบเริ่มต้น ใหม่ ในมิติใหม่ไม่ว่าจะกับคนอื่น หรือกับใครหรือกับอะไรก็ตามคุณก็ต้องหยุดนะไม่ใช่คุณจะไปแบบ มันก็ต้องหยุดถ้าสมมติว่าเขายอมรับในความผิดครั้งนี้ที่เขาเขาทำไปแล้วจบแล้วไม่ว่าคุณจะไปมองเขายังไงคุณจะมองว่าเขาเป็นมิตรเป็นอะไรนู่นนี่นั่นเนรคุณหรืออะไรในแบบที่คุณว่าเขาอะอะถ้าสมมติว่าเขายอมรับหรือเขาอะไรแล้วแต่ว่ามันจบแล้วประเด็นเรื่องนี้มันจบแล้วมันมีแค่นี้เขาถอยแล้วเขาเลิกลากันแล้วทุกอย่างเป็นที่ยุติแล้วหมดแล้ว เขาจะเขาจะจะต้องแบบว่า เริ่มต้นชีวิตของเขาใหม่คุณก็ต้องให้พื้นที่เขานะ ยกเว้นว่าเขาไม่จบกับเรื่องเก่าจึงค่อยว่ากัน ยกเว้นว่าถ้าเขาแบบไม่จบกับเรื่องเก่ายังมีการพาดพิงหรือมีการอะไรพูดอะไรที่มันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่ไม่จริงก็ค่อยว่ากัน แต่ถ้ามันจบไปแล้วอ่ะใช่ปางไสยญาติค่ะปางเทศไสยญาติ ปางเทศไสยญาติ เออปางเทศไสยญาติ เออวัฒนธรรมเราก็ต้องเข้าใจเราก็ต้องเข้าใจวัฒนธรรม เกาหลีก็คือเกาหลีไทยก็คือไทยนั่นแหละ อืม เนี่ยพอพูดเรื่องนี้พันสามอีกแล้ว <laughs> จริงถ้ามันจบแล้วก็ต้องต่างคนต่างอยู่ก็ต้องเราก็ต้องให้พื้นที่เขาบ้างนะไม่ใช่ไปไปไปตามถล่มเขาซะจนแบบเกินงามมันก็ไม่ได้ใช่ปะล่ะ ก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่แค่ชาไม่ใช่แค่กามินหรอกแน็กชาลีเองเขาก็ต้องใช้ชีวิตต่อไป แน็กชาลีก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปใช่ปะล่ะเอาเอาความจริงคุยกัน เขาก็ต้องใช้ชีวิตต่อไปเขาก็ยังต้องทำงานเขาก็ต้องอะไร ถ้าสมมติว่าสมมติในทางกลับกันนะแน็กชาลีไม่หยุดแล้วก็ยังพูดถึงผู้หญิงซ้ำๆซ้ำๆเนี่ยแทนที่มันจะเป็นเรื่องผลดีมันก็จะกลายเป็นผลผลเสียแล้วคนก็จะมองว่าไม่จบ คนจะเห็นใจคุณก็ต่อเมื่อคุณพูดเท่าที่คุณควรพูดแล้วคุณพูดแล้วคุณจบคนก็จะเห็นใจคุณ ในเรื่องที่คนยังไม่ได้รับรู้แล้วคนรับรู้ก็จะจบ นะคะแต่ว่าไม่ว่าใครแหละฝั่งไหนก็ตามแต่ถ้าพยายามรื้อฟื้นเรื่องเก่าและไม่จบอ่ะ พยายามพูดอยู่แบบไม่จบคนจะเริ่มแบบ เริ่มไม่เห็นใจแล้วนะดิฉันจะพูดตรงๆคนจะรู้สึกว่าอ่ะฝั่งนึงเขาก็จบอยู่แล้วแต่ฝั่งนี้ยังไม่จบอีก ประมาณนี้ นะคะต้องจบ คุณก็ต้องจบผู้หญิงก็ต้องจบอย่าไปพูดแบบอย่าพาดพิงถึงบริษัทเขาอย่าพาดพิงถึงอะไรเขาก็จบก็จะได้จบกันไปก็แยก ก็ต้องแยก ก็ต้องแยกอย่าให้มีการพาดพิงให้เขาเสียหายอีก นะคะ ถูกต้องนะเออมันก็ต้อง จบจบก็คือจบก็อย่าถ้าแบบแมนแมนเลยแต่ดิฉันคิดว่าแมนนักชาลีเขาแมนอยู่แล้วแหละแมนแมนเลยก็คือพูดขอพูดครั้งเดียวแล้วเรื่องที่พูดแล้วไม่พูดแล้วขอพูดแต่ขอพูดก่อนให้ทุกคนเข้าใจก่อนว่ามันเป็นแบบนี้นะแล้วก็พูดครั้งเดียว แล้วไม่พูดเรื่องเรื่องซ้ำแต่ถ้ามีเรื่องอื่นก็จะพูดนะหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่ยังไม่พูดก็อาจจะพูด แต่จะไม่พูดซ้ำก็คือจบอย่างนี้คนก็จะเห็นใจ อย่างนี้คนก็จะเห็นใจใช่ค่ะนอนคุณมันเป็นปางเทศค่ะปางไสยญาติค่ะ มันเป็นปางใกล้ตายไม่เคยเห็นเหรอพระแบบปางปรินิพพานไงแต่ดิฉันไม่ได้นิพพานนะคะดิฉันไม่ใช่พระอรหันต์ดิฉันก็เลยแบบ ปางใกล้ตายไงก็เทศนาครั้งสุดท้ายสั่งสอนสั่งสอนสาวกเป็นครั้งสุดท้าย อ่ะ ปางใกล้ตายอ้าวมาค่ะ เป็นปางใกล้ตายค่ะสนทนาครั้งสุดท้ายก่อนตาย นะคะ <laughs> บ้านมีกล้องวงจรปิดไหมมีค่ะมีกล้องวงจรปิดทุกมุม มอลลี่สวยมีอยู่สองตัวนี่ไง เดี๋ยววันที่สิบเดี๋ยววันที่สิบเอ็ดนี้จะไปเอามาอีกตัวหนึ่งเป็นตัวเป็นตัวหมีแพนด้าพี่หมออ้ำซื้อไว้ให้อันนี้เป็นตัวกาฟิลอันนี้เป็นตัวโค้กตัวโค้กนี่ชอบมากคอโค้กสวย คอเนี้ยคอโค้ก วี สอง คอสองสวยมากอันนี้เป็นตัวกาฟิลมันมีหางนะ มันมีหางมันมี มันมีหูนะแต่ว่า เปิดหน้าไว้ก็เลยแบบว่าเดี๋ยวนี้ตอนนี้ราคาลงแล้วค่ะ <coughs> ถ้าซื้ออย่าซื้อตอนมันออกมาแรกๆตอนออกมาแรกๆมันแพงหมดของป๊อปมาร์ทคุณไม่ต้องไปรีบแย่งซื้อให้เขาซื้อกันไปก่อน เดี๋ยวบล็อกไอ้ลุงเจี๊ยกก่อนนะมึงนี่ไม่อยากจะตื่นนี่นะหลับลึกชิบหายไอ้ห่า เดี๋ยวเดี๋ยวบล็อกไอ้เจี๊ยกก่อนนะไอ้เจี๊ยกน้ำตาลสดเนี่ยมึงกลับไปไปขายน้ำตาลสดเถอะไปไอ้ห่า บล็อกมันก่อน ไม่อยากจะตื่น อืมบล็อกมัน มันบอกใครถามมันบอกใครถาม ใครบอกมันบอกใครถามมึงต้องถามตัวว่าใครเชิญมึงมาดูมึงไม่ใช่มาถามกูว่าใครถาม ไอ้ห่า เออต้องตื่นก่อนไม่อยากจะตื่น เขาจะคุยกันเป็นเรื่องเป็นราวมึงจะมาเที่ยวอันนั้นอันนี้ จะเมาส์มอยกันไปเออหนูขายของเสร็จจะรีบกลับมาดูไลฟ์ดึกค่ะแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะลงไลฟ์สักแป๊บนึงไปเซเว่นไปหาอะไรกิน เดี๋ยวอาจจะไปเซเว่นนะคะแต่ยังไม่ไปตอนนี้ตอนนี้แบบไลฟ์ก่อนเมื่อคืนถึงตีสามเมาส์มอยแต่วันนี้อาจจะดึกไม่ได้ก็อาจจะสักตีสองห้าสิบ <laughs> เมื่อคืนไลฟ์ถึงตีสามค่ะแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้จะไลฟ์แค่ตีสองห้าสิบพอเพราะว่ามันดึกดึกไม่ได้ไง อืมผมเป็นใครครับกูจะไปรู้มึงเหรอ กูจะไปรู้มึงเหรอ มึงก็ช่างไม่อยากจะตื่นเนาะผมเป็นใครครับกูจะไปรู้ขนาดมึงยังไม่รู้จักตัวเองแล้วกูจะไปรู้จักมึงได้ไงเนี่ย ขนาดมึงยังไม่รู้ตัวเองมึงนี่ก็หลับลึกเนาะ มึงยังไม่รู้ตัวมึงแล้วกูจะไปรู้จักมึงได้ไงล่ะเออมึงต้องตื่นก่อนนะ เออเหลือสิบนาทีไว้ทำไมไว้แบบปิดไลฟ์แล้วก็เตรียมไปอาบน้ำค่ะสิบนาที นั่งไลฟ์แล้วก็ไลฟ์จำจำไปเซเว่นหาอะไรกินชีวิตเรา ชีวิตเราค่ะวันนี้วันนี้ดีใจแล้ววันนี้ไลฟ์ในตอตอคนช่วย คนช่วยอุดหนุนกุ้งแห้งไปประมาณ ออเดอร์มันมีแค่เจ็ดออเดอร์อะตอนนี้มันเป็นกลายเป็นสิบเจ็ดหรือสิบแปดอะเป็นสิบออเดอร์นะ วันนี้แค่พูดเล่นๆเมื่อกี้ตอนคนมาดูเยอะๆอะเออ ได้ได้สิบออเดอร์ งงเลยเมื่อกี้ ตอนที่แบบคนเยอะๆเราก็รีบแบบเราก็ต้องรีบขายนะเราเป็นแม่ค้าเราต้องฉลาดแต่มันก็ต้องแลกจากการที่คนอ่ะพอเราคนรู้ว่าเราขายของแล้วคนก็ไม่อยากฟังแล้วคนก็ออกเพราะเขาไม่ได้ตั้งใจจะซื้อใช่ไหมออกออกออกแต่ในช่วงจังหวะที่มีคนเยอะๆอ่ะ ต่อให้มีคนออกมันก็มีคนที่อยากซื้อ นั่นแหละ ได้สิบออเดอร์เมื่อกี้ จริงพี่นาเมื่อกี้ได้สิบออเดอร์นะเห็นแบบพูดเล่นๆแป๊บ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 สิบออเดอร์ก็จากเจ็ดออเดอร์เป็นสิบเจ็ดออเดอร์ บอสณวัฒน์โพสต์ว่าจ่ายเงินให้กามินไลฟ์ครั้งละหนึ่งล้าน โอ้โห ล้านหนึ่งเลยเหรอ ล้านหนึ่งเลยเหรอ ทำไมอ่ะ ควรสำนึกบ้างสำนึกเรื่องอะไร สำนึกเรื่องอะไร อ่ะถ้าสมมติว่าฉันอยู่ฝั่งกามินอ่ะสำนึกเรื่องอะไร สำนึกเรื่องอะไร ให้ฉันสำนึกเรื่องอะไรฉันไม่ได้ไปขอให้ฉันไปทำงานไม่ใช่เหรอ ให้สำนึกเรื่องอะไร ก็จ้างฉันไปทำงานนี่ก็เห็นเอนเกจฉันไม่ใช่เหรอฉันดังนี่เธอก็ขายของได้ล่ะให้ฉันล้านหนึ่งวันนั้นขายได้เท่าไหร่ จะมาสำนึกอะไรก่อน อ่ะ สมมติสมมติสมมติติ่งกามินบอสขาหนูไม่ใช่นะสมมติว่าถ้าหนูเป็นติ่งกามินอย่างเงี้ย อ้าวถูกป่ะล่ะ จ้างฉันล้านหนึ่งขายได้เท่าไหร่แล้ววันนั้นฉันขายให้อ่ะ ฉันขายฉันขายของให้อ่ะจะมาทวงอะไรอ่ะก็แฟร์ๆกันอ่ะฉันทำงานให้อ่ะ <laughs> อ๋อโอกาสที่ชาลีอ่ะนั้นพูดได้ <laughs> สมมติว่าฉันเป็นติ่งเฉยๆสมมติซึ่งไม่ใช่ฉันฉันอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ เออ แค่นี้ อืม สมมติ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 ไง แต่ เราไปดูที่บอสเขาโพสต์ก่อน เราไปดูที่ที่บอสเขาโพสต์ก่อนว่าสำนึกในในมุมไหนบอสเขาจะไม่ได้บอกบอสเขาอาจจะไม่ได้บอกว่ากูไม่ได้บอกให้มึงมาสำนึกว่าที่กูให้ตังค์มึงแต่สำนึกว่า เออที่จ้างมาเนี่ยเพราะใครเพราะอะไรอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงถ้าสมมติสมมติ อืม สมมตินะบอสเขาบอสเขาอาจจะพูดมาว่าไม่ได้บอกว่าให้มาสำนึกว่าฉันให้เงินเธอนะแต่ว่าให้สำนึกว่า ฉันที่ฉันรู้จักเธอเนี่ยเพราะใครและที่ฉันจ้างงานเธอและฉันยอมจ่ายเงินให้เธอขนาดนี้เพราะใคร เออ ก็เป็นสิ่งที่บอสเขาสามารถพูดได้ ก็เป็นสิ่งที่บอสเขาสามารถพูดได้ สมมุติถ้าตกใจเลย <laughs> ก็นั่นแหละใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ เออ อ่าสมมติว่าเป็นติ่งอ่ะสมมติถ้าฉันเป็นติ่งชาลีอย่างเงี้ยก็แบบอ้าวก็ที่รู้แหละว่ามาทำงานแต่ว่าก็ที่ได้ล้านหนึ่งก็อย่างน้อยหรือเปล่าล่ะก็ต้องเห็นแก่ว่าเออที่คนรู้จักแล้วเขายอมจ่ายเงินขนาดนี้จ้างมาก็เพราะว่า ชาลี หรือเปล่า หรือเปล่านับหนึ่งใครติดต่อใครก่อน เออใครติดต่อใคร ใครติดต่อใครคะ ใครติดต่อใครก่อนคะที่ฉันไม่รู้ค่ะใครติดต่อใครคะที่ฉันไม่รู้ ตื้นลึกหนาบางไม่รู้ค่ะขออนุญาตไม่ตอบในประเด็นที่ตัวเองไม่รู้ค่ะ ใครติดต่อใครล่ะ ไม่รู้ บอลนวัดเขาโพสในไหนวะ บอลนวัดโพสในไหน story ส้มอีกแล้วมั้ง story สีส้มอีกแล้วมั้ง ถ้าเป็นเรื่องอะไรคอขาดบาดตาย story สีส้มจะมาทันทีนะ อ๋อเฟซบุ๊กเหรอ อ่ะเดี๋ยวไปดูซิเอาเป็นกลางๆนะคะ อ่ะเป็นกลางๆเป็นกลางๆบอสนวัตนวัฒน์อิสระไกรศรี เดี๋ยวไปดูนะคะ ไหนอะไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลย เออใครเออเออนี่ อ๋อสิบห้านาที บอสเขาบอกว่าผมจ่ายเงินให้กามีนไลฟ์ครั้งละหนึ่งละหนึ่งล้านควรสำนึกบ้างถ้าไม่มีคนไทยยังไงก็ไม่ดังและและมีเงิน เขาก็เขาก็ขอบคุณอยู่นี่ไม่ใช่เหรอถ้าบอกแบบว่าเขาก็ขอบคุณอยู่นะ เออ เขาก็ให้เงินอยู่นะ เขาก็ให้เงินอยู่นะ เอ้ยเขาก็ขอบคุณอยู่นะ ก็ก็ขอบคุณอยู่นะ เขาก็ขอบคุณคนไทยอยู่ เขาก็ขอบคุณคนไทยอยู่ พอเลิกกับชาลีพอเลิกกับชาลี ไม่แม้แต่เอ่ยชื่อมันน่าเกลียดเกินไปไหมมันมองได้สองอย่างนะคะการไม่เอ่ยชื่อคือการพยายามไม่อยากพาดพิงไม่อยากกระทบ นะคะ มันก็มองได้สองอย่างนะถ้ามองในในแง่ที่มันอันนี้ก็คือที่เขาไม่ไม่เอ่ยเพราะว่ามันไม่อยากให้มีการพาดพิงไม่อยากให้มันมีการกระทบกระทั่ง ก็เลยพยายามพูดเลี่ยงใช้ชื่อคนนั้นคนนี้เขาคนนั้นเขาคนนี้อะไรอย่างเงี้ยคนรักเก่าหรือว่าอะไรแบบเนี้ยอืม ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งไง หลีกเลี่ยงการกระทบกระทั่งก็พูดแบบเป็นกลางๆให้เขาบ้าง คิดในแง่ดีจะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายใช่ แต่ว่านั่นแหละคนไม่ชอบแล้วก็ประมวลไปหมดแล้วทีเนี้ย กามินทำอะไรก็ไม่ กามินตดยังผิดเลยตอนเนี้ย กามินตดก็ผิดแล้วตอนเนี้ยกามินก็ save save ตัวเองหน่อยนะกามินเอ้ย กามินเธอก็ save ตัวเองหน่อยนะลูกตอนเนี้ย <laughs> เธอก็เธอก็พยายามตอบโต้น้อยที่สุดนะกามินนะเธอต้องพยายามจบนะกามินเอ้ย พยายามอย่าไปจุดประเด็นอะไรใหม่อีกนะกามิน กามินต้องไม่พยายามพูดอะไรแบบ กามินต้องไม่พยายามพูดอะไรแบบให้คนหมั่นไส้อะ ต้องไม่ตอบเพราะมันมีคนพร้อมปั่นอันนึงนะที่พูดจากประสบการณ์เลย พูดจากประสบการณ์เลยและเข้าใจว่า แล้วว่า พูดจากประสบการณ์นะประสบการณ์ส่วนตัวนะเวลามันมีเรื่องเนี่ยมันก็จะมีคนปั่น และเราอ่ะก็จะไปใส่ใจกับคนที่มาปั่นมาปั่นเช่นมาพูดแบบพูดมาด่าเราแบบหยาบหยาบคล้ายๆเสียเสียหายหายส่งแชทมาส่วนตัวหรืออะไรแบบเนี้ยแล้วเราแบบอ่านมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเราก็แบบ toxic ใช่ไหมเราก็แบบเราก็แบบแบบ ทนไม่ไหวเราก็อยากตอบโต้อยากด่าอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเวลาเราสื่อสาร เวลามีคนไอ้พวกนั้นมันว่าเราเนี่ยมันว่ามันว่าแบบที่ มันไม่ได้เหมือนเรานี่เวลาเราพูดปุ๊บคนเป็นร้อยเป็นพันอ่านแต่อีคนที่มันว่าเราอ่ะมันว่าเรามันเห็นคนเดียวบางทีเราเห็นเห็นของมันแค่คนเดียวคนอื่นไม่ได้เห็นหรือคนอื่นเห็นก็เห็นไม่เยอะแบบเหมือนแบบที่เราพูดหรือเราชี้แจงมันไม่เหมือนกันนะคะแล้วเราก็แบบพอไปเราไปแบบให้ความสำคัญกับคอมเมนต์อย่างนั้นใช่ไหม เราก็เอามาตอบโต้พอเราตอบโต้ปุ๊บแทนที่มันจะกลายเป็นเรื่องที่คนจะมองว่าเราตอบโต้คนที่ว่าเรา มันกลับกลายเป็นว่าคนมองว่า เราไปด่าคนอื่นทั้งหมด มันจะกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราพูดเราไม่ได้กำลังตอบอีกคนที่มันว่าเราแต่กลายเป็นว่า เราไปด่าคนอื่นไปด้วยทั้งหมดเลย สวยอีกทีเนี้ยคนยิ่งเข้าใจเราผิดไปอีกหาว่าเราถ้าเป็นสมัยก่อนหาว่าเราเฟียสหาว่าเราโน่นนี่นั่นโอ้ยผิดทั้งขึ้นทั้งล่อง เชื่อดิฉันเถอะ อืม ผิดทั้งขึ้นทั้งล่อง เงียบเงียบไปเถอะ เงียบไปเถอะเชื่อดิฉัน กามินเชื่อพี่เถอะลูก กามินเข้ามาฟังเลยลูก <laughs> กามินหนูต้องตื่นก่อนนะลูก อืม เออ กามินบอกแปลไม่ออกค่ะ <laughs> ก็ให้ล่ามแปลให้ฟังสิ <laughs> ก็ให้ล่ามแปลให้ฟังสิคะ ล่ามแปลให้ฟังเลยค่ะ ขอล่ามค่ะล่ามอยู่ไหนล่ามแปลให้ฟังหน่อยค่ะ เออ แต่อ่าเอามารับผิดบ้างอืม เนี่ยไปว่าเขาเป็นแก๊งกระบืออีกแล้วพวกเธอมันก็ร้ายกาจอ่ะ พวกเธอเนี่ยมันก็รุนแรงอยู่นะไปว่าเขาเป็นแก๊งกระบือแก๊งอะไรอ่ะมันก็ มันก็เจ็บปวดอยู่นะพวกเธอมันก็แรงกันซะด้วย อืม เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเขาแอปฟ้าแล้วก็พื้นหลังสีส้มเขาพูดเรื่องการให้เงินล้านหนึ่งแต่เขาก็พูดได้แหละในฐานะที่เคยจ้างแล้วเขาก็พยายามจะทำให้เห็นว่า อ่ะเขาบอสอาจจะพูดเพื่อตอบสิ่งที่กามินกำลังคิดอยู่ก็ได้คือบอสอ่ะกำลังจะทำให้ บอสที่เขาโพสต์อ่ะก็คือ บอสพยายามเดี๋ยวว่าให้กามินเข้าใจว่า เออที่เธอบอกว่าฉันมีความสามารถฉันมีอะไรอ่ะแต่ว่าโดยข้อเท็จจริงก็คือ เอ่อหลายๆหลายๆงานที่เธอได้ที่เมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้เป็นเพราะตัวเธอนะมันเป็นเพราะว่า เขาเอ็นดูเธอผ่านแน็กชาลีเพราะแน็กชาลี แต่การให้เงินมันไม่ได้ให้เฉยๆมันเป็นการทำงานเราต้องเข้าใจว่ามันเป็นการทำงานแต่ว่านั่นแหละถ้าสมมุติว่า เป็นแค่การมินเฉยๆมันก็ไม่มีทางหรอกที่บอสจะจ้างงานแล้วให้เงินเยอะถึงขนาดนั้นถึงกับให้เงินหนึ่งล้านบาทมันก็เป็นไปไม่ได้บอสพยายามบอสเขาน่าจะพยายามสื่อแบบนี้ค่ะถ้าเอาแบบเอาแบบ เอาแบบจริงจังนะน่าจะพยายามสื่อให้เห็นแบบนี้ว่าเออน่าจะมองในจุดจุดนี้บ้าง เออน่าจะมองในจุดจุดนี้บ้างที่ฉันจ้างงานเธออะไรอย่างเงี้ย ก็เพราะชาลีนะ ประมาณนี้ เป็นการดึงสติ ที่เกาหลีคนยังไม่รู้จักนางเลยตอนนี้โอ้ย อืม นางจะไปต่อยังไงเนาะอยากรู้ แต่ชีวิตมันต้องไปต่อค่ะทุกคน ชีวิตก็ต้องไปต่อแล้วก็ให้พื้นที่เขาบ้าง เรื่องของคนสังคมที่บางครั้งเราก็ไม่รู้นั่นแหละ เออเราเป็นคนนอกอ่ะเราก็วิจารณ์ได้เท่าที่เรารู้ เท่าที่ข้อมูลที่เรารู้ตามสื่อ แต่จริงๆมันมีเรื่องราวอะไรอีกเยอะก็ไม่รู้ อืมมันมีเรื่องราวอะไรเยอะหรือเปล่าที่เราไม่รู้ซึ่งมันต้องมีแหละ แล้วเขาก็ไม่ยอมบอกนี่ว่ากล้องวงจรปิดคืออะไรทำไมไม่พูดล่ะ สรุปทุกคนรู้หรือเปล่าอ่ะเรื่องกล้องวงจรปิดอ่ะทุกคนรู้เหรอ อ่ะชีฉันถามหน่อยสิเธอพวกเธอรู้กันเหรอว่าสรุปไอ้ไอ้เรื่องกล้องวงจรปิดมันคืออะไร ฮะ อ่ะมันมีเหรอก็จะก็ยังไม่มีใครเห็นอ่ะเรื่องกล้องอ่ะมันมีเหรอ มันมีเหรอ ก็ยังไม่มีใครรู้อยู่ดี เอออ่าบอกไม่มีอะไรเออก็นั่นไงก็มันไม่มีไง ใช่โอเคก็เข้าใจแหละว่ารู้เท่าที่เขาให้ให้อยากรู้แต่ว่าถ้ามันไม่มีเราก็ต้องบอกว่าไม่มีอ่ะ ก็มันไม่มีอ่ะเห็นเรื่องกล้องเห็นคนพูดกันเยอะอยู่อ่ะ เรื่องกล้อง เอาไป เอาไป ลง ลงไป อยากดูพี่แพรรี่เล่นละครอีกพักเถอะค่ะ มันไม่เหมาะกับเรา เราเหมาะกับการนอนค่ะ เอาจริงๆเราไม่ค่อยรู้เรื่องเขาสองคนพอเราถามแฟนเราคุยไปคุยมาทะเลาะกันซะงั้นแฟนเราเขาจริงจังเอา <laughs> จะไปจริงจังทำไมเรื่องคนอื่น ไปจริงจังทำไมคะเรื่องคนอื่น เรื่องคนอื่นพูดก็พูดได้พูดไปแต่ไปจริงจังทำไมอ่ะ โอ้ถึงกับต้องเอามาทะเลาะกันบ้าไปแล้วมันไม่ใช่เรื่องของเรา ต่อให้มันจะซีเรียสขนาดไหนมันก็เรื่องของคนอื่นคนอื่นเขาก็ต้องจัดการชีวิตเขาอยู่ดีเขา มันก็ต้องจัดการชีวิตเขา ห่วงตัวตัวเราเถอะเจ้าไปห่วงเขาหรอกเขามีงานมีการเยอะแยะ เขายังมีงานมีการเออ เขายังมีงานมีการค่ะต้องไปห่วงเหรอทั้งคู่เลยน่ะ ดีไม่ดีเขามูฟได้เร็วกว่าเราอีก เดี๋ยวเขามูฟได้เร็วกว่าเราอีก อืม งานการเขาต้องเท่าไหร่ ชาลีก็ไม่ค่อยไลฟ์แล้วไม่มันเขาอันนี้หรือเปล่ามันเป็นช่วงใหม่ๆเขาก็แบบโหคุณต้องให้เวลาเขาสิคนมันกำลังแบบกำลังเศร้าอยู่นะ กำลังเศร้าอยู่ มันก็ต้องดาวเป็นเรื่องปกติดาวนะเวลาเราแบบ เจอเรื่องเศร้าๆเนี่ยทุกคนก็ดาว รู้สึกดาวรู้สึกแบบอยากอยู่กับตัวเอง รู้สึกเบื่อ รู้สึกดาว ทุกคนน่ะเป็นหมดอะ ใช่ไหม ทุกคนน่ะเป็นหมด อืม คนเคยดาว อย่าไปร้องไห้ค่ะ ทุกคนก็ ความร่าเริงหายไปแม้เขาเศร้าขนาดนั้นจะให้เขาร่าเริงเลยมันก็เกินไป